ที8พระเทศรใช้เทคนโอีปะโรงเรียนบานผู้พรักษาและโรงเรียนพระเทศีอย่างเอโดียมเลมักยานัันจัวเวัั ปัญญาเดิมเดิมปัญญบิดบุญกันเลยอาบิเดิมลับบุตรจานน้ำนำกันบันต้นปมบุญดัตติสุนันทรงบังการ Tuk pahar, tang tunggun, ditang tuk panut Buntun, gatun, jitang, bang, majal, ritu, pahang,

O oh, cittaya yotayamangaleha paccata cittappan sisse ตัน้อการมตน้อยตจะเย็จันทร์กลางนร็วตบตาอินดักัยา นะกตวาอนันทะลัจเจปจาคินิยัจญานโตโพฏิยามูลเฑนตาปุรานติวัตตนโนเอว uh wow. กัมมจินตนามยกกัมมาวาจากรรมังสัทธาจินตนามกัมมาปัง

ในนัำเพอท่านทเ่อนอเจอกเอคุณผู้ชาติดตาสุดที่ท่านเป็นเจาา้าภาพสร้างหอถ้าวนี้ผม,ผมนหะ้องน้ำจะเปลี่ยนไปจะเป็นโซลารเซลล์ทุกท่านกำดูม,มือท่านกดูม,มือ 何 ในแพทย์ใหญ่ที่อ,อันนี้หนอ่งนต่างห้ามบวซึ่งท่านเป็นพราอาจารย์เจ้าที่เป็นเที่จ้าของสาธารณสุขตาห้าบวกนั่นเรียนนั่งี่ขอาวกเดิมตอนนี้นะตอนี้ไปเราเจะจด สาธุธัมโมสัมพุทธะธัมโมพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทย <Clar oppose>